ใครครับ
คุณ คุณธนัชชาครั้งที่หนึ่งค่ะ คุณธนัชชาครั้งที่สองค่ะ คุณธนัชชาครั้งที่สามค่ะ
คุณธนชา คนที่คนที่มีคูปองไม่อยู่ครับ
อาจจะบอกว่าเป็นคนไทยไม่ทานขนมปังหรือเปล่าคะทานข้าวแบบว่าไม่ต้องปิ้งขนมปังอะไรอย่างนี้
อะไร อะไรพักทานข้าว อ่ะ คนที่สามนะครับรางวัลเครื่องปิ้งขนมปังที่ออกยากเนี่ย คุณ นิรุบล อติเปรมานนท์นะครับ
อยู่โบกมือนี่คืออยู่ใช่หรือเปล่าคะอ๋อไม่ใช่นะคะ คุณอ้อมาแล้ววิ่งมาแล้วอ่าเอาบัตรประชาชนมาสแกนบาร์โค้ดตืดๆกันหรือเปล่าคะ
อ่า หรือว่า ประเดิมประเดิมประเดิมเครื่องปิ้งขนมปังเราไป นะครับ คุณนิรุบลนะครับ อันนี้อะไรครับรางวัลที่สอง
รางวัลต่อไปนะคะคุณต้นขาเป็นหม้อทำสุกี้ค่ะหนึ่งรางวัล เอาถ่ายรูปก่อน
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับพี่ ตากแดดไว้ปิ้งได้เลยนะครับ อ่าแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แน่ ลงด้านข้างเลยนะคะ
รางวัลต่อไปอะไรนะครับพี่
เป็นหม้อทำสุกี้หนึ่งรางวัลค่ะ
หม้อทำสุกี้โอ้โหน่ากินมากอันนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ได้ส่งหรือเปล่าล่ะคะฉลาก
เอานี้เลยแล้วกันถือว่า
ได้ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้โชคดี
ใช่ค่ะติดติดมาแล้ว
รอจ่อคิวอยู่แล้วนะฮะ คุณ อมรินทร์ ทิพาพงศ์ กพันธ์หรือเปล่านะฮะ
อ่ะคุณอมรินทร์
คุณอมรินทร์
ครั้งที่หนึ่งค่ะ คุณอมรินทร์ครั้งที่สองค่ะ
ทิพาพงศ์กพันธ์
คุณอมรินทร์ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่ สามครับโอ้โห
โอ้รางวัลออกยากออกเย็นเหลือเกิน
นี่เราต้องจับเผื่อมาสัก หลายๆอันนะเนี่ย
แฟนแฟนคลับคุณต้นส่งกำลังใจบอกว่าให้จับชื่อพวกเขาหรือเปล่าคะถ้ายังไม่ได้ก็คือไม่มีใครอยู่
ไม่มีครับไม่มีการล็อกครับไม่มีการล็อกวันนี้เราปลอดโปร่งนะฮะสะอาดสะอาดต่อไปคุณสุขีพรหมวงศ์ครับ
อ่ะ
คุณสุขีพรหมวงศ์นะครับ
คุณสุขีครั้งที่หนึ่งค่ะ คุณสุขีครั้งที่สองค่ะ คุณสุขีครั้งที่สามค่ะ
อ่า ทำไมคนที่มีโชคส่วนใหญ่เขา
ไม่ค่อยจะอยู่กันใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยอยู่นะไม่อยากได้ อ่ะคนต่อไป คุณ ณชพร
ทำไมทำหน้างงๆอย่างนั้นล่ะคะ
ดุลดุลเฉียบ ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะฮะคุณณชพร
อ่ะเอาเป็นว่าใครเคลียร์ก็ลองมาดูก่อน
ดุลเฉียบ
คุณณชพรครั้งที่หนึ่งค่ะ อยู่ไหมคะวิ่งมาแล้วนะคะ
อ่า คุณเหลือดุลด้วยนะครับ
นามสกุลถูกต้องหรือไม่คะ
ดุลเฉียบใช่ไหมครับ
คุณต้นว่าไงคะรับดีไหมคะ
อะไรนะครับ เอาได้ครับได้ครับได้ครับอ่าไหนๆก็ไหนๆครับไหนๆก็ไหนๆครับวันนี้แจกครับ คนไทยมีน้ำใจครับอ่าถือว่าได้ฮะ อันนี้ถือว่าได้หม้อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวยังยังสแกนบาร์โค้ดกันอยู่ค่ะเรามีแบบว่าระบบสแกนบาร์โค้ดตืดๆอ่ารางวัลต่อไปเลยค่ะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ
อ๋อ งั้นเราต่อไปเลยไหมฮะ อะไรครับ ไหนเครื่องปั่นแล้วขอปั่นก่อนแล้วกัน นะครับเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะฮะอ่ะ ส่วนใหญ่นี่เป็นเครื่องครัวนะเนี่ยทำอาหาร
ใช่แล้วค่ะ
คุณ พรพิมล จอโพชาอุดมนะครับผม ใช่ไหม ใช่ครับ
เดี๋ยวมอบถ่ายรูปนิดนึงเดี๋ยวด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ
คุณพรพิมลจอโพชาอุดมค่ะอยู่ไหมคะด้านหลังใช่หรือเปล่าคะวิ่งมาเลยค่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
คุณพรพิมลหนึ่ง คุณพรพิมลสองคุณพรพิมลอ่าเหรอ
นี่นี่ค่ะ นะอ๋อแกล้งเขาตกใจเล่น
แกแกแก
สแกนบาร์โค้ดตืดๆก่อนนะคะ
นี่ครับ
รางวัลต่อไปค่ะคุณต้นเป็นพัดลมค่ะเดี๋ยวต้องต้องให้คุณต้นไปถือมาไม่ใช่ค่ะเราเล่นเรามีทีมงาน
อ่ะ จริงเหรอครับ ส่วนใหญ่ถือว่าผู้โชคดีส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนนะเด็กๆน้องๆนี่ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้อยากจะแจกช่วยกับน้องๆบ้างใช่ไหมคะ
นะฮะ เด็กสตรีและผู้สูงอายุยังไม่ได้นะครับวันนี้นะฮะอ่ะ อันนี้อะไรนะฮะ
พัดลมค่ะ
พัดลมพัดลมก็ไปเลยนะครับคุณภูล พัคนันนะครับคุณภูลพัคนันนะฮะ
คุณภูลพัคนันครั้งครั้งที่หนึ่งค่ะ คุณภูลพัคนัน
นั่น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 นี่มาแล้วครับนี
อ๋อมาแล้ว
่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้นะคะ
พัดลมครับ ถ่ายรูปแล้วฮะ
ค่ะเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ
ถ้างี้ถ้าได้มอไซค์ผมต้องยกรถมอไซค์ด้วยป่ะ
ใช่ไม่ใช่ค่ะขับกลับบ้านไปเลย
ครับ ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่า
เดี๋ยวด้านข้างเลยนะคะ คุณคุณพักนันเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่อย่ายกพัดลมหนีสิคะ ทีมงานของเรา
จะยกไหวไหมครับเนี่ยจะยกไหวไหมครับ
ยกยกพัดลมหนีแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว ยืนคู่คุณต้นเลยค่ะ
บังหน้าครับบังหน้า เอามือแตะผมสังฆทานเลยนะพี่ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
คือการให้มือแตะพัดลม
ทำไมไม่ให้เขายกไปเองคะไม่ใช่
อ่ะ ต่อไปครับรางวัลอะไรครับ
รางวัลเมื่อกี้ รางวัลต่อไปค่ะเป็นจักรยาน
จักรยานอ่ะถือว่าเป็นน้องมอเตอร์ไซค์เอาจักรยานไปก่อนออกแรงมือฮะออกกำลังกายคุณอุ๊ยคนนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ ถ้าถ้าใครได้ต้องปั่นกลับบ้านค่ะเป็นกติกาของงานเรา
อ่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะลดโลกร้อนด้วยนะครับคุณบุญมาเจริญพงษ์พูลนะครับคุณบุญมาเจริญพงษ์พูลครั้งที่หนึ่ง
คุณบุญมาครั้งที่อ่ามาแล้วค่ะ
อ่านี่ชื่อบุญมาเหรอครับ
เดี๋ยวต้องสแกนบาร์โค้ดตืดๆก่อนค่ะนี่ไงคะคุณน้ำตาลที่เขาซื้อมาเผื่อค่ะ
ครับอ่า อ๋อ อ่า
อ่าถูกต้องสแกนบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
เชิญมาแตะจักรยานนิดนึงนะครับ ครับ ถือว่า สีสันนะเนี่ยวัยรุ่นเลยเนี่ยจักรยาน อ่าฝั่งนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวต้องให้ทีมงานเดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะล้อเล่นนะคะที่ให้ปั่นกลับบ้าน มีคนมาด้วยหรือเปล่าคะ อ๋อไม่มี
เขาจะปั่นกลับยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ทีมงานปั่นกลับไปส่งค่ะ
อ๋อเหรอครับได้ครับผม
รางวัลต่อไปค่ะเป็นไมโครเวฟค่ะหนึ่งรางวัล
ไมโครเวฟครับ ใครอยากได้ไมโครเวฟครับ
ยกมือหน่อยค่ะโอ้ยได้กันเยอะแยะมากมาย
โอ้โหข้างหน้าข้างหน้ารอไมโครเวฟเอาไม่อยากได้จักรยานเหรอครับ อ๋อไม่อยากไม่อยากไม่อยากปั่น
ไม่อยากอยากได้ไมโครเวฟ
อยากได้ไมโครเวฟเห็นแกกินอย่างเดียวเลยนะฮะอ่า คุณไมโครเวฟนะครับ คุณธนวัน นพคุณครับคุณธนวันนพคุณครับ
คุณธนวัฒน์อามาแล้วค่ะ
อ่านี่หิ้วกล้องมาด้วยนะครับ
บอกว่าต้องเก็บภาพเป็นซีนส่วนตัวไปค่ะ
โอเคได้ แล้วไมโครเวฟนี้มันหนักไหมเนี่ย หนักใช่ไหมครับ
หนักค่ะ
ไม่ใช่ไง
โอ้โหทีมงานของเรา
แมนมากเดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ครับตอนถ่ายรูปเลยครับ
แมนสุดๆค่ะ
พี่พี่หนักไหมพี่หนักใช่ไหมฮะ ไหวใช่ไหมพี่โอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับ
รางวัลต่อไปค่ะตอนเป็นกล้องดิจิตอลค่ะ
กล้องนะครับโอ้โหกล้อง
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อันนี้เกือบเกือบหมดหรือยังครับเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะเหลืออีกเพียงสี่รางวัลค่ะ
อีกสี่รางวัลเท่านั้นนะครับกล้องดิจิตอลนะครับ คุณ อันนี้เขาเขาเขียนเป็นคำนำหน้าด้วยนางสาวนางสาว
นางสาวนี้ตื่นเต้นอยากจะเห็นอยากจะเห็นคุณต้นอยากจะเจอแล้ว
เห็นคุณมานานแล้วเห็นคุณมานานแล้วนี่เป็นนางสาวครับ
อ่า
นางสาว เจนติราเจนจิรา สกุณีนะฮะ
ค่ะ
นางสาวเจนจิรา
อยู่ไหมคะคุณเจนจิรามาแล้วค่ะเป็นนางสาวยัง
โอ้โห
เด็กอยู่เลยเพิ่งจะนางสาวหรือเปล่าคะ
นางสาวเจนจิรานะครับ ครับ อันนี้เป็นกล้องดิจิทัล Samsung E S ยี่สิบห้า อยากได้ใช่ไหมก็ไปซื้อสิครับ
นี่
อันนี้เขาสำหรับผู้โชคดีเท่านั้น
เดี๋ยวกำลังสแกนบาร์โค้ดกันอยู่นะคะสักครู่
สแกนบาร์โค้ดอยู่อยากได้แล้วส่งมีไหมฮะมีชิงโชคไหมครับไม่มี
ส่ง เอฟ เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะ
ไม่ใช่พี่ อ่า
มาแล้วค่ะ
เล็กกระทัดรัดดีนะครับอันนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
รางวัลต่อไปค่ะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ
อ่าต่อไปเป็นอะไรครับ โอ้โห
ใหญ่มาก
เครื่องซักผ้าแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ๆใช่แล้วค่ะ พอเดี๋ยวรางวัลสุดท้ายก็จะเป็น เอ่อหม้อหุงข้าวไม่ใช่นะ
เล็กลง
ต้องต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มาแล้วครับเครื่องซักผ้าครับ
มาแล้วค่ะ